My darling, I hunger is for your touch alone, lonely time. อุ้ยตายแล้วเคลิบเคลิ้มสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตายแล้วทำไมฝันเฟ้อไปขนาดนี้ สวัสดีค่ะ อุ้ยตื่นเต้นฝันไปหรือเปล่าเนี่ย พี่แหม่มภาวดีค่ะ มาจาก GTV นะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับผมชื่อมดนะครับชื่อจริงชื่อภูรินันท์ดีสวัสดิ์มงคลครับ
คุณผู้ชมคะคนนี้ล่ะค่ะที่ ได้เกียรตินะคะมางานการกุศลในครั้งนี้ของคุณพี่ศรีสไล
ใช่ครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
มีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆนะฮะอาจจะไม่ได้เยอะ
วันนั้นคุณมดทราบไหมคุณเล่นได้ประทับใจนะคะ มีความรู้สึกเหมือนอยู่ประเทศไทยเลย พี่ฟังแล้วแบบเคลิ้มแต่เข้าใกล้ไม่ถึงเพราะคนเยอะมากวันนี้นะคะถือว่าตะลุยออนทัวร์กับน้องแหม่มภาวดี
เออใช่ใช่ครับ
จะตะลุยมาถึงบ้านของคุณมิสเตอร์จอห์นนะคะ
ครับ
ต้อนรับดีไหมชาวเวกัส
โอ้ดีมากครับอบอุ่นมากครับ
อบอุ่น ใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้พี่ก็เลยแบบว่าเห็นคุณมดเข้าไปติ้งต้องติ้งต้องก็เลยแบบเคลิ้มไปเลยฝันปกติพี่ไม่ใช่ร้องเพลงสากลนะทราบหรือเปล่าหมอลำลูกทุ่งนะเนี่ย
เอ่อ โอ้โหไม่รู้เลยนะครับ
เป็นไงใช้ได้ไหม
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ
โอ้ ยังงั้นขอเป็นศิษย์หน่อยนะคะ คุณผู้ชมคะไหนๆมาได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณมดแล้วเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวของคุณมดนิดนึงว่าเป็นใครมาจากที่ไหนทำอะไรและกำลังจะมีผลงานอะไรเชิญเลยค่ะ
ครับจริงๆผมเป็น <coughs> เป็นมือเปียโนแจ๊สนะครับก่อนมาที่นี่ผม ผมก็เล่นเปียโนแจ๊สตามโรงแรมห้าดาวอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำเพลงให้กับคุณอิน
อืม
คุณอินที่ตีระนาดนะฮะจากหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องโหมโรงนะครับ
นี่เหรอเป็นผลงานของคุณเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับจริงๆ คือพี่ขุนอินเนี่ยเขาทำอัลบั้มของเขาเองเลยครับ
อ๋อ
คือเอาเพลงไทยเนี่ยมันประยุกต์กับดนตรีสากลเป็นแจ๊สเป็นลาตินแจ๊สเป็นลาตินอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็มีโอกาสได้เรียบเรียงเพลงไทยผมก็รู้สึกว่าชอบ
อืม
ประเทศไทยเราก็มีอะไรดีๆอีกเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็เลย
ค่ะค่ะ
มาเรียนต่อที่นี่ปริญญาโทที่นี่เรื่องการแต่งเพลงทำสกอร์ให้หนังอะครับ
อืม
ก็เลยกะว่าจะเอาความเป็นไทยของเรามาด้วยมาเผยแพร่ที่นี่ด้วย
จะอยู่ที่ลาสเวกัสตลอดหรือว่า
เอาไหมครับจริงๆผมเรียนอยู่ที่ซีแอตเทิลครับ
ซีแอตเทิลอ๋อ
ครับแล้วก็ได้รู้จักกับคุณจรกับคุณไว้ที่ซีแอตเทิลครับพอดี
ไม่แน่นะคุณโมดเซียโต้เนี่ยพี่แหม่มก็เดินสายบ่อยแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเดินสาย โชว์ที่นั่นไม่แน่นะ
อ่า
อาจจะมีการเล่นเปียโนอยู่บนเวทีของพี่ก็ได้แต่เป็นแนวลูกทุ่งนะคะไหวไหม
ดีเลยครับอยาก <laughs> ได้ได้ได้ครับ
แน่ได้ทุกนั่นเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณมดไหนๆวันนี้มีโอกาสมีความรู้สึกยังไงที่ว่าได้มีโอกาสมาเล่นให้คุณศรีสไล ทำงานร่วมกันแล้วมีความรู้สึกยังไงคะ
คือ เอาจริงๆนะให้พูดคงอาจจะพูดได้ไม่หมดนะครับแต่ว่า คือ มันตื้นตันนะครับเพราะว่า
เพราะว่าแนวเพลงของคุณเสือไหลนี่จะอีกเวอร์ชันหนึ่ง
<coughs> ใช่ครับ
จะเป็นแบบเป็นแบบเพลงแจ๊สเก่า
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะและของคุณก็เป็นระบบรุ่นใหม่
ครับ
<laughs> อาจจะ
ผมอยู่กึ่งกลางครับอาจจะไม่ให่ม่มากไม่เก่ามากแต่ว่าผมก็เห็นเสน่ห์ของเพลงของยุคนั้นนะฮะโดยภาษาที่สวยงามแล้วก็
ใช ค่ะ
โดยความเป็นศิลปินของคุณศรีสไลเขา
งั้นคุณมดพอจะโชว์เพลงพี่แหม่มรู้จักเพลงคุณศรีสลายนะก็คือเพลงเก็บรักนะอยากจะโชว์
เก็บรักพอดีผมไม่ได้มันมีโน้ตตรงเนี้ยผม
สดๆอ๋อเหรอ
พอดีผมทำได้มีเวลาทำการบ้านน้อยมากครับเลยไม่ได้
นะคะแล้วเพลงอะไรที่คุณมดที่ว่าชำนาญที่สุดลองเล่นให้คุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะคะเป็น guideline ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ค่ะ
อ่า <coughs> ผมอาจจะคุ้นเพลงไทยเดิมมากกว่า
ได้ได้ดีสุดด้วยซ้ำไป
ได้ ได้ครับได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณมดคุณผู้ชมคะระหว่างนั้นจะให้คุณมดเล่น เปียโนสดๆให้เราคุณผู้ชมทางบ้านนะคะแต่ไม่เป็นไรถือว่าไม่ได้เตรียมกันเลยนะคะเป็นการจับจูดเลย
อันนี้ไม่ได้เตรียมตัวจริงๆ
<laughs> เดี๋ยวเชิญเลยค่ะแล้วก็จะฟังไปเรื่อยๆนะคะ พี่แหม่มรู้แล้วว่าคุณมดเล่นเพลงอะไร กินข้าวกับอะไรถึงได้สวยนักงามนักเหมือนดังนางฟ้าใช่ไหมแน่ โอ้โห เก่งจังเลยนะคะค่ะก็ขอให้คุณมดนะคะประสบความสำเร็จสิ่งที่ตั้งใจ
<laughs> อ๋อขอบพระคุณมากครับ
หวังไว้ว่า
ครับครับ
อนาคตข้างหน้าเราจะมี ผู้ประพันธ์เพลง
ครับ
แล้วก็อะไรอีกนะกับเกี่ยวกับภาพยนตร์ใช่ไหมคะชื่อเต็มๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ครับมาพันนี้ หมายถึงชื่อของ
ค่ะ
ผมชื่อภูดินันดีสวัสดิ์มงคลครับ
ภูนินันท์หรือว่าคุณมดนะคะหน้าตาหล่อๆอย่างนี้ฝีมือดีๆอย่างนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะจากรายการตะลุยออนทัวร์กับแหม่มภาวดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ